ฟิล์มเดี๋ยวช่วยเก็บจานพวกนี้ไปล้างให้ฉันหน่อยนะ
แล้วทำไมฉันต้องทำอ่ะนี่มันโต๊ะของแกแกก็ทำสิฉันก็มีงานเป็นการของฉันต้องทำนะ
เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวช่วยเก็บให้แป๊บเดียวอย่าบ่นได้ป่ะ
ฮัลโหลจ้ะพี่วันนี้ฉันเก็บโต๊ะลูกค้าฉันได้เงินมาหลายพันเลยนะจ๊ะพี่วันนี้เรามีเงินไปเที่ยวแล้วนะจ๊ะ เอ้าทำไมพี่ไม่เชื่อฉันอ่ะก็หลายพันเลยเนี่ยเป็นหมื่นเลยมั้งพี่ไปเที่ยวกันเถอะนะ โอเคจ้ะพี่อย่างเงี้ยเจอกันจ้ะ
นี่เธออู้งานเหรอมาอยู่ในห้องน้ำตั้งนานสองนานลูกค้าตั้งเยอะแยะ
ฉันไม่ได้อู้งานนะคะฉันก็แค่ปวดท้องมาทำธุระห้องน้ำเฉยๆนะคะ
เธอเห็นเงินบนโต๊ะลูกค้าโต๊ะที่สี่ไหม
เงินบนโต๊ะลูกค้า ฉันไม่เห็นอะไรบนโต๊ะเลยนะคะบนโต๊ะนั่นน่ะฉันก็แค่เก็บถ้วยเก็บชามไม่เห็นอะไรเลยจริงนะคะ
แต่ครั้งสุดท้ายฉันเห็นเธอทำความสะอาดโต๊ะนั้นนะแน่ใจนะว่าเธอไม่เห็นจริง
ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
ๆแน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เชิญ
ค่ะ
คุณนุ๊กเรียกพวกเราสามคนมาในวันนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ
วันนี้ลูกค้าเยอะนะ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกครับลูกค้าก็เข้าปกติเหมือนทุกวันไม่เหนื่อยครับ
ใช่ค่ะ ชิวๆเลยค่ะ ลูกค้าก็เข้าร้านเรื่อยๆเลยนะคะ
ผมขอเข้าประเด็นหลักเลย มีลูกค้าร้องเรียน เรื่องเงินหาย ผมอยากรู้ว่ามีใครเห็นไหม
ก็ไม่เห็นเลยนะครับผมมาทำงานตั้งแต่เช้าแล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีเงินหรือว่ามีอะไรตั้งอยู่บนโต๊ะลูกค้าเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ฉันก็เก็บโต๊ะทุกโต๊ะทุกวันเลยนะคะ แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีเงินวางอยู่สักโต๊ะเลยนะคะ
ฉันทำความสะอาดอยู่ค่ะ ไม่เห็นเลยค่ะ
สรุปคือ ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
ไม่เห็นค่ะ
ผมว่า คิวเอาไปแน่เลยอ่ะเพราะว่าช่วงนี้คิวทำตัวมีพิรุธทำท่าทางแปลกๆซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า
ไม่ใช่ฉันนะ ไม่ใช่
ถ้างั้นผมขอตรวจกระเป๋าทุกคน
ได้ครับ
ได้เลยค่ะ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เริ่มจากคุณคิวก่อนเลย
ค่ะ
โอ๊ย เงินมาอยู่ในกระเป๋าฉันได้ยังไงเนี่ย ฉันไม่ได้เอาไปนะคะคุณนุก
เห็นไหมครับคุณนุ๊กผมบอกแล้วว่าเป็นมันแน่นอน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ฉัน
คนเรานี่รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเลยนะ
ใช่ค่ะคุณนุ๊ก เห็นนิ่งๆ เงียบๆแบบเนี้ยทำความสะอาดทุกวัน แต่เป็นคนขโมยเงินซะเองนะคะ
ใช่ครับคุณนุ๊กผมว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไล่มันออกไปเลยครับอย่าให้มันอยู่เลยคนเนี้ยตัวปัญหา
ใช่ค่ะไล่มันออกไปเลยค่ะ
ใช่ ไล่ออก แต่หมายถึงพวกคุณสองคนนะ ผมรู้เรื่องเงินหมดแล้ว
คุณนุกคะ นี่ค่ะ
เงินอะไรครับคุณคิว
พอดีว่าฉันเก็บโต๊ะนะคะ เหมือนลูกค้าจะลืมไว้บนโต๊ะค่ะ
อืมขอบคุณครับยังไงก็ไปทำงานต่อได้
ขอบคุณค่ะ
พวกแกสองคนน่ะทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดแล้วยังไปโทษคนอื่นอีกมันใช้ไม่ได้
คุณนุ๊กครับ ผมไม่ได้ทำผิดนะครับ คือว่า ฟิล์มฟิล์มนะครับ มันเป็นคนเอาเงินมายัดใส่มือผม
ไม่จริงนะคะคุณนุ๊กพี่ฟุกนั่นแหละค่ะพี่ฟุกแบบเป็นคนเอาเงินมายัดใส่มือฟิล์มเองนะคะ
เธอเอาไป
เธอนั่นแหละพี่ฟุกเธอเป็นคนท
เธอแหละเธอ
หยุด
ำฉันไม่
แหละ
ไม่ต้องเถียงกัน ผมรู้ เพราะผมเป็นคนเอาเงินไปซ่อนเอง พวกคุณสองคนทำแบบนี้ ผมต้องไล่ออก
อย่าไล่พวกเราออกเลยนะครับ ถ้าผมออกอะผมจะเอาอะไรกินนะเมียกับลูกผมมารอผมอยู่ที่บ้านนะครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ คุณนุ๊ก
ใช่ค่ะคุณนุ๊กอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะไล่แต่พี่ฟุกออกคนเดียวก็พอค่ะ
ไล่เธอแหละไล่ฟิล์มออกไปเลย
ใช่
หยุด
ครับฟิล์ม
ใช่ค่ะ
ฟุก ถอดผ้ากันเปื้อนมา ผมไล่คุณออก
ทำได้
คุณนุ๊กไม่ได้ไล่ฉันออกอีกคนใช่ไหมคะ
คุณฟิล์ม ผมไล่คุณออกขอผ้ากันเปื้อนด้วย
คุณนุ๊กคะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ขอผ้ากันเปื้อนคืน ผมไล่คุณออก เดี๋ยว
คะ
เอาไปด้วยผมไม่ต้องการ ผมต้องการพนักงานแค่คนเดียว เชิญ คุณเป็นคนดีนะ คุณซื่อสัตย์ต่ออาชีพที่คุณทำ
มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วค่ะคุณนุก
ผมขอเลื่อนตำแหน่งให้คุณนะไม่ต้องเป็นแล้วนะพ่อบ้านอ่ะ
จะให้ฉันเป็นเด็กเสิร์ฟเหรอคะ
ไม่ใช่ ผมจะให้คุณเป็น หัวหน้าพนักงานเด็กเสิร์ฟ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะคุณนุก ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
ตั้งใจทำงานนะ
ค่ะ